เอ๊ะ คุณบีฮะ เธอบอกวันนี้ไม่มีการเชิญนักข่าวหรือช่างภาพเออ professional นี่เขาเป็นแบบนี้กันเหรอฮะ
เออก็ไม่ได้เชิญนะนะฮะแต่เผอิญเขาเนี่ยเป็นพวกใหญ่โตอยู่ในหนังสือบันเทิงวงการเนี่ยค่ะเขาก็เลยเสือ เขาก็เลยยุ่งไปทุกเรื่องอะค่ะ เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
น้ำค่ะ
อ๋อขอบมากครับขอบมากครับขอบมากครับ
น้ำค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ เอาน้ำเขียวไหมคะ
เออคุณจีซกต้องการอะไรหรือเปล่าคะ
ผมหิวน้ำ มาก
ครับ ไหม ไหมมานี่เร็วทำอะไรอยู่ มาสิคุณจีซกก็หิวน้ำเร็วๆ มีอะไรหรือว่าจะต้องการอะไรบอกเด็กคนนี้ได้เลยนะคะ ดูแลดีๆนะ
ค่ะ
ไหม ผมอยากคุยกับคุณเรื่อง
แต่ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับคุณ ซุปเปอร์สตาร์คิมจีซกอย่างคุณเนี่ยคงไม่ต้องคุยอะไรกับฉันหรอกและอีกอย่างนะฉันน่ะไม่ใช่พวกข้างดาราด้วย
เออ คุณจีซกคะมีอะไรหรือเปล่าคะหรือว่ายายไหมทำอะไรไม่ถูกใจคะ
เปล่าครับ แต่ผมไม่ชอบน้ำหวาน อยากได้น้ำเปล่า
ก็ไปเปลี่ยนสิน้ำเปล่าอะไหมเร็วๆเข้า
อ๋อค่ะ
เร็ว เออ ขอโทษด้วยนะคะคุณจีซก เด็กมันไม่รู้เรื่องอะนะคะต้องขอประทานโทษจริงๆถ้ามีอะไรต้องการอะไรนะคะยังไงก็ บอกเด็กไม่ได้บอกดิฉันก็แล้วกันค่ะนะคะเอ่อต้องขอโทษจริงๆเลยค่ะ ยายไหมเร็วๆอย่าชักช้าสิคุณจีซกรออยู่ เร็ว
ค่ะ
ซ้ายอีกสิซ้ายอีกสิไม่เห็นเหรอซ้ายอ่ะเออนั่นแหละ
ยายไหม
ค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้โห นี่ จะบ้าไงฮะไม่มีตามาตาเหลือไงเนี่ยโอ้โห เฮ้ย มีอะไร โอ้ไม่ได้เรื่องเลย
อะไรกันคะอะไรกัน
เอออะไรอ่ะจะถามทำไมเห็นชัดๆอยู่เนี่ยนี่คุณบีคุณบีเอาเด็กที่ไหนมาทำงานนะเนี่ยฮะ มีสมองหรือเปล่างี่เง่าแบบนี้ผมว่าไล่ไล่มันออกไปเลยดีกว่าป่ะเอาออกไปเลย
คุณสิงี่เง่า และแกผู้หญิง
อ๋อ นี่ ผมเพิ่งรู้วันนี้นี่เองเลยนะว่า จีซกซูเปอร์สตาร์ขวัญใจสาวๆเนี่ย ใส่ใจแม้กระทั่ง เด็กเสิร์ฟน้ำ
ทำไม เด็กเสิร์ฟน้ำแล้วไง คุณยังมาดูถูกนะ
อ๋ออ๋ออ๋อนี่ผมคงไม่ได้เข้าใจหรือว่าฟังอะไรผิดหรอกนะ นี่คุณบีคุณบีมีมนต์การเสริมอะไรพิเศษพิเศษในกองหรือเปล่าเนี่ยขนาดซูเปอร์สตาร์แบบนี้เนี่ยก็ยังติดอกติดใจ
ออกไป ออกไป
จีซุกจีซุกหยุดนี้เลยนะหยุดเดี๋ยวนี้มีสติหน่อยพี่ขอร้องคุณภูชิตเป็นนักข่าวนะ ใจเย็นๆหน่อยได้ไหมฮะ เออ คุณภูชิตฮะ จูลี่ต้องขอโทษแทนจีซกนะฮะคือดีว่าอากาศมันร้อนนะฮะเขาเลยใจร้อนไปหน่อยคุณภูชิตเออขอโทษนะฮะ
ก็ได้ ให้นี่อยู่ ผมไป
เออคุณคุณชิตครับ เออคุณภูชิต อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะคะ คือทางเราเนี่ยทำงานไม่สะดวก ถือซะว่าดิฉันขอร้อง นะคะ
อ่ะไปก็ไป รีบไปเลย รับ โอ้ยเต้เรื่องใหญ่ไงวะฮะ ไม่รู้เหรอดาราอยู่ได้ว่าใคร ไม่มีนักข่าวไม่ได้เกิดหรอกเว้ยทุเรศใช่โอ้
อ่ะทุกคนกลับไปทำงาน เชิญเชิญค่ะเชิญกลับไปทำงานเลยค่ะ เสร็จงานแล้ว ต้องมีเรื่องคุยกัน เชิญเลยค่ะ ค่ะค่ะ จีซก เย็นเย็นสิมีสติหน่อยเออ ขอน้ำเย็นแล้วกันนะ
กัน
ทำงานไม่ไหวเลย
เอาวะจีซกซุปเปอร์สตาร์ดังเกาหลีเครียดเจอฉากสุดหินปะทะอารมณ์กันไม่ยั้งปะโถไอ้เป้งเอ้ยนี่แบบนี้ไม่เอาเลยบ้านบ้านเบาๆแบบเนี้ยฉบับอื่นเนี่ยเขาเขียนกันเป็นว่าเล่นแล้วของเรามันต้องแสบๆคันๆซีๆแต่ก็ไม่มีไงวะ
แต่ทางต้นสังกัดจีซกเจ็บตัวมากเลยลูกพี่ไม่ให้ข่าวเลยครับ
โอ้ยไม่ให้ข่าวแกก็สร้างข่าวมันขึ้นมาสิ
สร้างข่าว
เออ ข่าวชั่วชั่วข่าวเฉาเฉาเนี่ยนะแฉมันออกมาให้หมด เอางี้ดีกว่า แกจับตาดูมันยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะฉันว่ามันจะต้องมีอะไรแลบออกมาสักอย่างแล้วถ้ามันมีอะไรแลบมาแกรายงานให้ฉันทันทีฉันจะตีไข่ใส่สีสนุกมือไปเลย
ครับลูกพี่
ซุ่มซ่ามจนได้เรื่องแล้วนะยายไหม
แกเลิกบ่นสักทีได้ไหมแค่คุณดีคนเดียวหูฉันก็ชาไปหมดแล้ว
นี่ คนที่ซวยสุดนะ ชีซก เขาต้องมีเรื่องกับนักข่าวแล้วเพราะความซุ่มซ่ามของแกแท้เลยยายไหม
เออฉันมันไม่ดีฉันมันซุ่มซ่ามแต่แกเป็นเพื่อนฉันนะ แกก็บ่นทำไมอ่ะ
นี่ แล้วทีนี้ทำยังไงอะฮะ เธอรู้ไหม ว่าคนที่เป็นดาราไม่อยากมีเรื่องกับนักข่าวทุกคนเลยนะ เป็นฉันนะฉันต้องอึ้งแน่ๆเลยที่เขามาเข้ามาช่วยแบบเนี้ย
ฉันก็อึ้ง แต่ว่าฉันจะไม่ยุ่งกับเขาละฉันยุ่งกับใครนะคนนั้นก็เดือดร้อนไปหมด
เอ๊ะที่บอกว่าไม่ยุ่งเนี่ย แกจะไม่ช่วยเขาตามหาพ่อแล้วหรอ เอางี้นะ ถ้าเธอไม่ช่วยอ่ะ ให้ฉันช่วยเอาแม้
ไม่เป็นไรหรอกหมวยเล็กฉันสัญญาเขาไว้แล้วอ่ะสัญญาก็ต้องเป็นสัญญา
อืม สัญญาใจเปล่าจ๊ะ
ฮัลโหลอย่าเพิ่งวางหูนะคะคือหนู เฮ้ย คนอะไรไม่รู้ใจร้ายชะมัดเลยนี่ยังพูดไม่จบเลยนะก็วางหูอีกแล้ว นครปฐม อืม นึกว่าเราจะยอมแพ้ง่ายๆเหรอ คนอย่างยายไหมต้องทำอะไรสำเร็จสักอย่างนะ พ่อคะไหมเอารถออกไปข้างนอกแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวมาค่ะ
ไหม จะไปไหนแล้วลูก